โอเคกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft ครับผม Maru ออกนำเกมแรกไปก่อนฮะ จากจังหวะ สวนกลับ ดึงโมเมนตัมเกมอย่างสวยงามครับ drop Marine แล้วก็ Raven drop turret โอเค มาดูกันในเกมที่ 2 ครับผม Maru อยู่ฝั่ง Red Terran นะด้านซ้ายล่างของแผนที่ ออกนำอยู่ 1 เกม แล้วฝั่งนี้ครับ Heromarine นะฮะ Blue Terran ครับ อุตส่าห์กดดันได้ดีนะในช่วงต้นเกมฮะแต่แหมตีงูต้องตีให้ตายครับ ตีไม่ตายแล้วก็เล็ดลอดไปโดนระเบิดแนว mineral line ที่หลังบ้าน รอบนี้ก็มารอดูกันใหม่ เช่นเดิมครับ ต้นเกมก็ เป็น1 Supply Depot ลงแก๊สแล้วก็ลง barrack นะเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะ Reaper Scout แล้วก็ harass ต้นเกมครับ แล้วก็ไปดาว tech กันต่อครับ Maru อ่ะในช่วงเกมแรกอ่ะ tech ที่ทำให้เขาปิดเกมได้คือ Stim Pack ล้วนๆเลยครับ ขึ้น Stim Pack เร็วกว่านะ ทางฝั่ง Heromarine น่ะ rush ไปถึง Siege Tank แล้วก็ไวกิ้ง แต่ประเด็นปิดเกมไม่ลงฮะ ปิดเกมไม่ลงเสร็จเนี่ย Maru เขาสวนด้วย Marine Stim Pack ครับ เป็น Stim Pack drop Medivac เนี่ยมันทรงพลังมากเลย ถึงจะเอาไวกิ้งไปเคลียร์ Medivac ได้นะฮะในเกมแรก แต่เสียทางฝั่ง SCV ไปเยอะมากๆครับแบบ income drop กระจุยเลย โอเค มาถึงแล้วก็ขึ้น Reaper ฮะ แล้วก็ Optical Command ครับ มาเรียก Mule ฮะ เร่ง ฟาร์มในช่วงต้นเกมครับ ทั้งสองคนสองแก๊สนะ เอา Factory นะฮะแล้วก็อย่าลืมเรียก Mule แล้วก็ Reaper มาแล้วครับ ลงมาตรงนี้ได้สองขยัก ramp ค่อนข้างเล็กครับ ramp ใน base หลักฮะแต่ ramp ใน ฐาน expand เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าจะปิดก็ เหนื่อยนิดนึง โอเค มาลง expand ฐาน Command Center ครับผม timing ใกล้เคียงกันฮะ ทั้งสองผู้เล่น ยังคงถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่2 Reaper 1 Hellion ครับ วัดกันที่ไมโครฮะตอนนี้ เพราะว่า unit เหมือนกันเลย tech ยังเหมือนกันเลยครับ ทุกอ๋อ ไม่เหมือนแล้วว่ะ Willow Mine ฮะ Heromarine รอบนี้เลือกมาเป็น Willow Mine โอเค แล้ว Tech Lab กำลังจะมา ขึ้น Stim Pack ไวหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น Siege Tank ก่อน ต้องดู เป็น Siege ก่อน Maru เลือกเป็น Siege Tank ครับ แต่ทางฝั่ง Heromarine เลือกเป็น Widow Mine เนาะ แล้วจะเป็น Drop Marine เพราะ Medivac มาและ Starport เสร็จ Medivac มาทันทีครับ น่าสนใจทีเดียว แล้วอาจจะสลับ tech มาเร่ง Stim Pack หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูฮะ Heromarine ต่อมาเป็น Cyclone นะ Cyclone Widow Mine Cyclone ก็ได้เรื่องคุมโซนเหรอครับผมแต่ mobility ผมว่ามันน้อยกว่า Siege Tank นะ แต่เป็น splash damage เหมือนกันไง แล้วจะเป็น drop Siege Tank Marine ครับ แล้ว Reaper ไปด้วยพร้อมกับ Hellion ฮะ Maru เปิดก่อนแล้ว Raven กำลังจะมาว่ะของน้องฝั่ง Heromarine แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียง Widow Mine เมื่อกี้ อ้าวเจอ Hellion ไล่ไปก่อนครับ เลือดครึ่งหลอดฮะ ต้องถอยแล้วครับ แล้วนี่มี Widow Mine จริงๆด้วยอุ้ยเกือบแตก โอเค เคลียร์ไปได้แล้ว Medivac ยังอยู่ด้วย แล้วก็ Siege Tank เปิด Siege Mode มา โดยที่มี Reaper กับ Hellion ออกคุม Siege Tank เอาไว้ครับ จังหวะนี้กำลังจะได้ supply depot ไปแล้วฮะ แล้วยังไงพยายามจะมาคุมโอ้โหไซโคพยายามเก็บ Medivac โอเคเคลียร์ Marine บน high ground ไปได้ครับ แล้วก็ได้ Medivac ไปด้วย แต่ Siege Tank ต้องถอยแล้วหรือเปล่า Siege Tank ต้องถอยแล้วฮะ เจอไซโคลนเปิด lock mode ครับ จังหวะบวกครั้งนี้ใครได้ใครเสียอะไร Maru เจ็บเยอะกว่าครับ เสียไปถึง7แล้วเสีย อ่ะฮะ ถ้านับเป็น unit เนี่ย Maru เจ็บน้อยกว่า แต่ถ้านับ base ด้วย มันได้ supply depot เลยฮะ โอเค คือเป็นจังหวะดึงตัด supply ไปครับ ให้มันเสียจังหวะ จังหวะนี้ก็ command center ที่ 3กำลังจะมาครับ army Maru ก็ยังเยอะกว่านะ mass กลับมาไว เพราะคิดว่าน่าจะโดนเคาน์เตอร์หรือเปล่า1 Hellion 1 Cyclone 2 Siege Tank 8 Marine แล้วก็ Raven ฮะ สิ่งที่แตกต่างกันคือ ตอนนี้ของทางฝั่ง Heromarine ไม่มีไซโคลนฮะ เสียไซโคลนไปครับ จังหวะก่อน Marine ตายอ่ะ Stim Pack มาว่ะ มาไวฮะ Heromarine จะได้ก่อนนิดนึงด้วย หลังจากซัดกันไปรอบแรกตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง ฟาร์มต่อ เอ้า Reaper มาป่วนนะมาป่วน โดนไล่ที่ครับ มาขึ้น command center ที่3นะทั้งคู่ สแกนเช็คแล้ว โหเราสแกนเจอเต็มๆด้วยนะ พอสแกนเช็คแล้วอย่างนั้นเห็นเขาเพิ่งขึ้น base ใหม่มาฮะกองกำลังมันอ่อนมาก แล้วเป็น timing ที่ Stim Pack กำลังจะมาและ Tech Upgrade กำลังจะมาครับทั้งสองฝ่ายเลย เราเจอ run by ก็มาถึงแนว mineral line ฮะแต่ปล่อยเหมือน Maru จะปล่อย มาโฟกัสตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ลง turret มาอัดหน้า Raven ลง turret อัดหน้า โอ้โหละลายอย่างไว คือการไมโครครับโหดมาก แล้ว push เข้าไปเลยฮะพอรู้ว่าทัพหน้าเราชนะแล้วเนี่ยครับ ไล่มาถึงแนว mineral line ของ base expand ฮะ เละ เละ มีหน้าเขาปล่อยอ่ะเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้รับมันจะคุ้มกว่า เขาปล่อย Reaper ที่ harass ผ่านเขาแล้วก็นี่ฮะ Marine กับไซโคนแล้วก็ไวกิ้ง ดู Stim Pack ยัด Stim Pack ยัด Stim Pack ยัด Marine ทีเดมองจริง เรียบร้อย ได้เยอะฮะ ตัด income ด้วยครับ และ siege tank ที่ คอยโซนให้ ดู นี่แค่ไซโคนลำเดียวนะ โอ้แล้วมาเจอได้ถึงแนว Mineral Line โอเคฮะซีที่ระเบิดนะ ได้ไปถึง 3,000 เลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ฮะ unit loss นำครับ Maru น่าจะขยโยกต่อ ไม่ผ่อนแน่นอนนะ อ่ะก็ต้องตั้งรับกันไป จังหวะ micro ครับ micro Raven turret เมื่อสักครู่นี้ แล้ว drop tank มา โอ้โห SCV ถอยกรูเลย มาเปิด siege mode แน่นอน แล้วก็ Marine Stim Pack วิ่งยัด ตัด income ฐาน expand อ้าว supply block ด้วยจังหวะนี้ โอ้เสีย supply depot ไป งานหยาบครับ Heromarine นะ เกมเป็นรองแล้ว army ละลายละลายอ้าว Medivac เจอ stun ยังไง Marine ยิงแตกครับตายยกลำสุดท้าย GG เลยครับ เกม2 Maru เก็บไป ไม่ค่อย ตึงมือมากนักนะ ไม่เหมือน Game 1 Game 1 ยังมีออกลูกคิดลูกอะไรบ้างครับ เกม2ฮะมาจังหวะปะทะครั้งแรก Maru ก็เคลียร์ไปอย่างไวเลยครับ คือ army เท่าๆกัน tech เท่าๆกัน แต่ไมโครฮะ ปึ๊บคือเก็บ unit หลักของเขาได้เร็วกว่าครับ ก็คือพวก Viking Cyclone อะไรเงี้ย ไปไวเลย และที่เหลือมันเป็น splash damage อย่าง Siege Tank ที่ไม่ได้เปิด Siege Mode นะฮะ Marine ก็ชาร์จได้ แต่ Marine เลือกที่จะชาร์จขึ้น high ground ครับ โอ้ ฉลาดมาก โอเค ออกนำไป 2-0 ฮะ เดี๋ยวไปรอดูเกม 3 ครับ